กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผ่านไปยังสมาชิก ผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ขอขอบคุณทางสมาชิกที่ได้กรุณาพูดถึงเรื่อง Landbridge ผมอาจจะขอขยายความนิดนึงนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ถกเป็นเรื่องที่มีการ พูดคุยกันในวงกว้างนะครับ เรื่องนี้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเกิดจากการที่ประเทศไทยเนี่ย เราจะเป็น ศูนย์กลางในการผลิตสินค้า หลายๆชนิดโดยเฉพาะยิ่งอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ที่มีหลายชาติหลายประเทศ มีความประสงค์ที่จะมาตั้งโรงงาน เพราะความพร้อมทางด้าน infrastructure ทางด้านต่างๆของประเทศไทยมีความพร้อมเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งสร้างมาโดยสมัยท่านนายกทักษิณ นะครับแล้วท่าน ก็มีการทำท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบัง ขณะนี้ก็ไปถึงเฟสที่3แล้ว นะครับเราก็มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ที่ ถือว่า ทำให้ประเทศไทยอยู่บนหมุดหมายของ การผลิตทั่วโลกได้ ผมเรียนอย่างนี้ครับหลายๆประเทศที่จะมาตั้งโรงงานผลิตสินค้าที่เมืองไทยเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเรามีประชากรเพียงแค่70ล้านคน นะครับ หลายๆสินค้าเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเซิร์ฟ แค่ประเทศไทยได้ไม่คุ้มการตั้งโรงงาน ต้องมีการตั้งโรงงานผลิตที่ใหญ่ แล้วก็ส่งไปขายทั่วโลก ปัจจุบันนี้อย่างเช่นท่านสมาชิกได้บอกไปแล้วว่าช่องแคบมะละกาเนี่ยเริ่มแออัด ผมขอขยายความแล้วกันว่าไม่ใช่แออัดอย่างเดียวครับ แออัดแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง ทำให้ระยะเวลา ที่ต้องมาเข้าคิวในการที่จะผ่านช่องแคบเนี่ยกินเวลาอยู่เยอะ ปริมาณสินค้า ที่จะมีการเพิ่มขึ้น ในช่วง10หรือ15ปีข้างหน้า จะมีมูลค่าสินค้า ที่จะต้องมีการ ใช้เส้นทางเดินเรือเพิ่มขึ้นอีกมโหฬาร ตรงนี้เนี่ย ช่องแคบมะละกาเนี่ยไม่สามารถที่จะ บริหารได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด การที่เราจะทำ Landbridge ขึ้นมานี้เป็นการแบ่งเบาภาระเป็นการเพิ่มศักยภาพการแข่งขัน ของประเทศไทยขึ้นไปอีกเยอะ ถ้าเราคิดดูนะครับปริมาณ น้ำมันที่ขนส่งทั่วโลกเนี่ย 60% ผ่านช่องแคบมะละกา 60% ครับ น้ำมันถือว่าเป็นสินค้าหลัก ที่ทั่วโลกมีความต้องการสูง ถ้าเกิด ช่องแคบมะละกามีความคับแคบ เรื่องของการขนถ่ายสินค้าก็มีปัญหา เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลนี้ตระหนักดี ถึงได้มีการคิดที่เราจะทำเรื่องของ Landbridge ขึ้นมา ประกอบทั้งจุดยืน ทางด้าน geopolitics ของเราเราเป็นประเทศที่มีความเป็นกลาง ความขัดแย้งทางเศรษฐกิจระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา มีความรุนแรงเกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตามทีทั้งสองประเทศนี้ก็ยังต้องค้าขาย ประเทศไทยความที่เราเป็นประเทศที่เป็นกลาง การที่เราเสนอตัวในการทำ Landbridge ให้ เชื่อมต่อโลกทั้งโลกเข้าด้วยกัน ประเทศจีนกับประเทศสหรัฐก็สามารถใช้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางในการขนถ่ายสินค้าได้อย่างดี ท่านสมาชิกอันทรงเกียรติครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จำเป็น นะครับ แต่ว่าเราเอง เราไม่ได้นิ่งนอนใจ เราเองเราไม่ได้ มีการเพิกเฉย ต่อเสียงของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ รัฐบาลจะมีการดำเนินการการทำการสำรวจความคิดเห็น จะมีการรับฟังข้อคิดเห็น ทั้งฝ่ายค้าน ทั้งฝ่ายภาคประชาคม ทั้งประชาชนในพื้นที่ รวมถึงนักธุรกิจทุกๆคน เพื่อให้แน่ใจว่าโครงการนี้ จะเป็นโครงการเมกะโปรเจกต์ ที่มีความสำคัญโครงการหนึ่งของโลก นอกเหนือไปกว่านั้น การที่เรามี Landbridge ก็จะทำให้หลาย ๆ ประเทศ ยกตัวอย่างเช่นประเทศซาอุดีอาระเบีย ซึ่งเขามีความมั่นคงทางด้านพลังงานสูงมาก อยากจะมาลงทุน อยากจะมาสร้างโรงกลั่นน้ำมัน อยากจะมาสร้าง โรงงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันทำให้ประเทศไทย มีความมั่นคงทางพลังงาน นอกเหนือไปจากความมั่นคงทางอาหารทำให้เรามีความพร้อม ในการที่จะยืนในโลกที่ต้องอยู่บนความขัดแย้ง สามารถพึ่งตนเอง